บ้านของคุณเอวาตลกหกฉาก อยู่กันยังไงก่อนจะรวยหมื่นล้านค่ะ ต้องบอกว่าเคยนอนยัดกัน 22 คนบ้านเกิดเอวา เปิดครั้งแรก หลังได้ลูกเขยไทยนครพัฒนา พาชมความอลังการของบ้านเก่าครอบครัว 22 คน อาศัยอยู่ที่ตึกบริษัทไทยนครพัฒนา ใหญ่โตโออาไม่เบา เห็นแล้วต้องร้องว้าวค่ะ ก่อนหน้ายูทูบเบอร์สาวเอวาพาไปรีวิวโรงแรมหมื่นล้านของครอบครัวนะคะ เรียกได้ว่าตื่นตาสุดๆเลยค่ะ โรงแรมนี้สวยงามมากๆ น่าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจจริงๆ ทำเอาหลายคนอยากจะลองใช้ชีวิตอู้ฟู่แบบเอวากันบ้าง ล่าสุดทางช่อง YouTube ของเอวาทำคอนเทนต์เปิดความอลังการงานสร้าง ด้วยการพาไปชมบ้านเก่าที่ครอบครัวเคยอาศัยอยู่ 22 คน เธอเผยว่าก่อนหน้าเนี่ยครอบครัวยังไม่ได้มีตึก 13 ชั้น ที่เป็นแลนด์มาร์กอย่างทุกวันนี้นะ แฟนๆ ได้เห็นอาศัยอยู่กันที่บริษัทไทยนครพัฒนาที่ผลิตยา ซึ่งจะอยู่กันที่ชั้น 7-8 ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นออฟฟิศ โดยปัจจุบันอากงได้รีโนเวทห้องพักให้กลายเป็นห้องประชุมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลายอย่างเองยังคงเหมือนเดิมอยู่ แถมบ้านเก่าก็อยู่ห่างจากบ้านใหม่เพียงแค่ 1 นาทีเอง แค่ก้าวขาเข้าไปในตึกก็รู้สึกได้ว่าความโอ้อาเอง เพราะว่าห้องรับแขกก็ไม่ธรรมดาค่ะ มีเซตที่นั่งรับรองเป็นเฟอร์นิเจอร์สุดหรู จากนั้นเอวาก็พาขึ้นลิฟต์ไปชั้น 8 เป็นบ้านของเอวา ถึงแม้ว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนตึก แต่ก็มีพื้นที่ให้วิ่งเล่นใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปธรรมดาเลย อดีตแต่ละครอบครัวอาศัยอยู่ด้วยกันหมด โดยมีห้องใหญ่ๆสำหรับแต่ละห้องครัว ปัจจุบันทุกคนมีห้องเป็นของตัวเองทั้งหมดแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีห้องแม่บ้านอีกด้วย แม่บ้านก็อยู่ประมาณ 10 กว่าคน ห้องครัวใหญ่และกว้างสุดๆ เพราะอยู่รวมกัน 5 คน 5 ครอบครัว ซึ่งเอวาก็ชอบมาอยู่ที่ห้องครัว เพราะ สนิทกับพี่เลี้ยงและพี่ๆแม่บ้าน บางคนก็ช่วยทำอาหารง่ายๆ บางทีก็มากินอาหารอีสานแซ่บๆกับพี่แม่บ้าน เมื่อขึ้นไปถึงดาดฟ้า ก็พบว่าถูกทำเป็นห้องฟิตเนสเรียบร้อย แต่ไม่ค่อยมีคนขึ้นไปใช้ เหมือนเป็นที่เก็บอุปกรณ์ซะมากกว่า กับล่าสุดนี้โมเมนต์หวานๆที่เพิ่งจะขอเป็นแฟนกันไปกลางเวทีมวย แฟนคลับเองก็ฟินไปมากๆเลยละค่ะ และในครั้งล่าสุดนี้นะคะ แฟนคลับทั้งคู่เองออกมาเผยโมเมนต์หลังจากที่เน็ตพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวที่กระบี่ที่พักโรงแรมครอบครัวสาวเอวา ซึ่งอันนี้ทำเอาแม่เน็ตเองถึงกับตื้นตันกั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้ ที่แฟนคลับเล่าให้ฟังว่าแม่ของไมเน็ตเองถึงกับร้องไห้ ซึ่งนี่น้ำใจครอบครัวเอวามากๆเลยละค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ